เนทกินอะไรอ่ะ
จะหิวยังอ่ะ ยังไม่หิวไม่ไม่หิว เอาไอ้ข้าวไอ้นี่ก็ได้ที่มันมีข้าวโพดอ่ะ
นี่เนกินนี่ เนกินนี่ นี่ นี่
แซลมอนเนาะ
แซลมอนบวกไข่อ่ะ
ใช่เนกินนี้
เอาไว้ให้นะ
อืมพี่แวะเอาไปให้พี่เนทเลย
ใบอุ่นซุปมา ไม่ต้องอันนั้นมันต้องอุ่นเดี๋ยวอุ่นนี้ไป
ที่อยู่ตรงนี้ได้มีเธอ คำตอบฮะ
เออ
ขึ้นไปกินข้าวพี่เนทไป
ดี
อืม
เหรอ ยกไปไหมปะ
ยกของตัวเองไปด้วยดิ
เดี๋ยวยกไปให้
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง
ยกสู้ไปไง
ได้อยู่
ขอซ่อมเหรอลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพี่ใบเฮ
แม่ว่าจะเดี๋ยวค่อย้ลงมาเอาก็ได้
ย
อ๋อนี่เอาตะโกเคียวไปหมด
ถ้าขอไข่นะ
ทิชชู่ด้วย เดี๋ยวปากเปื้อน เอาข้าวไปยังอ่ะ
มีข้าวอยู่แล้ว เอาเอาของไบร์ทมาแล้ว
พี่ไอ้กินอะไรอ่ะ
แซลมอนนั่นแหละ
เหรอ พี่โจกินอะไรอะคะ
เดี๋ยวลงมาเลือก
ฮะ
เดี๋ยวลงมาเลือก
โอเค ไม่ถ้าเกิดว่าพี่โจไม่กินจะได้ขอไข่อันนึง
กินเถอะ จะไปกินไอ้ใบดีกว่าวะ
เพราะว่าแค่ข้าวกินแค่ข้าวกับไข่อะกินได้แค่เนี้ย
มีอะไรอ่ะ
อ่า
มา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 
เอออะไรอ่ะอ๋อเปเปอร์เหรอ
yeah
มากินเป็นเพื่อนเหรอ
อืม กินในนี้ใช่ป่ะแซลมอนไข่อะ ใช่
อืม เอาน้องนั่งหน่อย
กินไหนอะ นั่งได้ใช่ป่ะ
เออ
มาลุก
แล้วถ้าเอานั้นมาเก้าอี้นั้นน่ะใบนั่งได้ไหม เก้าอี้เอามาตั้งกับข้าวอ่ะ
เก้าอี้นี้เหรอ
เออ
ได้มามา
ไม่ให้ปิดประตูหรือเขาไม่ให้ปิดเหรอ
ฮะ
ยุงจะเข้าเขาไม่ให้ปิดประตูเหรอ
เดี๋ยวนู่น เปิดอะไร
เอาซุปมาให้
เอาสองคนนั้นอ่ะ
ถุงล่างมั้ง เนี่ยลุกขึ้นกินข้าวกันไหม
เออ เอาวางก่อนโซ่วางก่อน ไม่ใช่ไบร์ท
ไปไปไป
เอาเก้าอี้นั้นไปจะยก
อ๋อ
ยังไงดีวะ
อะไรอันใหญ่
อย่าเพิ่ง บายบาย เอาไงเน็ตกินง่ายดีอะ
นี่แหละนี่แหละ
ไม่
เนทจะนั่งไหน
ทำไม
นั่งไม่ถนัด
ถนัดนั่งได้เอามาเลย
โดยที่พิงข้างหลังอะ
เออได้เอามาเถอะ
ไว้ถือก่อนเดี๋ยวไปยกโต๊ะ
เอามานี่
เออเอาเก้าอี้ข้างล่างได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะยกมาให้
โอ้ย
เอาเก้าอี้ข้างล่างเอาเก้าอี้ข้างล่าง
นี่เอาใบยกสีขาวมา ยกสีขาวมา เอานี่มาเอานี่ยกสีขาวมา
ข่าวอะไร
โซ่ไม่ต้องเดี๋ยวเขาเดินลงไปเอง
ไม่แมวเก้าอี้ข้างล่างมาเหรอ
ก็เดี๋ยวเอามาตั้งเอาใส่เอาข้าวไว้ตรงนี้ไง หนักปะ อะไร
มันหนา
ได้
นั่งไหนอ่ะ
เนี่ยเอาใกล้ๆนี้นะจะได้เดินมาเยอะ โอเค เอาซอสอะไรป่ะ
ซอสเค็มอ่ะ
ซอสหวานไหม
เอาซอสเค็ม
ซอสเค็มเดียวใช่ไหม
น้องวาง ให้เฉยมันน่าเกลียดนะ
อืมน่ารักออก
เอาเฉยมาดิ เมื่อวานโกรธเจ้าของมันเว้ย
ทำไม
เจ้าของมันไม่ฟังเว้ย
ไม่ฟังอะไรไว้
ไปตบหัวมันทีนึง
ไม่ฟังอะไรไว้
บอกว่า ดูดิเจ้าของมันไม่ฟังพี่
เหรอ
บอกว่าไบร์ทไม่ฟังพี่อย่าเฉินก็เลย ไปมันก็สั่นว่าแรกแรกแรกเลย เอาไป กล้องเขา เอออะไรนั่นนะ
เออ เรียกอะไรนี่
เฉิน
เจ๊เจ๊ อย่างนี้เลยที่บ้านอย่างนี้เลย
เฮ้ยปวดเหรอ เขาให้ขึ้นมากินด้วยได้เหรอ
ข้าวโพดปลอมนี่จ้ะ
มันจะหยิบมาแต่เก้าอี้
นั่งกินด้วยกัน
แล้วทำไมให้สองคนนั้นนั่งกินอยู่สองคนล่ะ
เขาคู่หูเขาดูโอกันไง
อ๋อ
อืม นี่เนทเอานี่มาให้อ่านหนังสือพระดีมากเลย
ลุกลุก
เดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหต้องมีท่าด้วยเหรอ
อ๋อนี่เดียวไม่ต้องใส่หรอกมั้ง
พระ
ใส่ใส่ใส่เร็วเร็วเร็ว
เอาหมอนมาหนึ่งเอาหมอนมาหนึ่งเอาหมอนมาหนึ่ง แล้วเขายืมหมอนมาหนึ่ง
เอาหมอนนี้ลอง ฉันนั้นได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้เป็น ยังไง
อ๋อ แล้วเรานั่งไหนดีวะอันนี้นะ
ใส่ไงเน็ต
อ๋อก็นั่ง
อุ้ยเชียวตัวตัว
แล้วนั่งอันนี้ดีไหม
มาจากมานั่ง
นั่นไหน
ในอันนี้ด้านหน้าเนี่ยถูกละ
นี่เหรอ
อืม
เดี๋ยวกินเนื้อเยอะ
ครับ
จะได้หายเร็ว
อ๋อติดไวเลส อ้าวเดี๋ยวจะโหลด
พอได้รัก เท่านั้น
อ๋อ ปวด
คุณหญิงเพคะ คุณหญิงเพคะ
ครับ
อ่ะตาย
อืม ไม่หรอกนะมันไม่โกรธหรอกนั่งกินคนสองคนอะ
ไม่หรอกเอาใครลง
กินคนเดียวก็ได้นะความหมาย
อ๋อ หาเพื่อนนั่งดิ <laughs> มีอาจจะเป็นเพื่อนนั่งในห้องแล้ว <laughs>
โอ้
อ่ะ
อ๋อติดอันนี้
มันจริงเหรอ
นั่งมุมมะ มันติดอันนี้
ติดอะไร อ๋อเหรอ
นะนั่งมุม
ถอย
เปลี่ยนข้างวะ
น้ำพริก
ไม่ไม่ต้องพีเขานั่งกินตรงด้านนี้ก็ได้
เปลี่ยนข้าง ยกเก้าอี้นู้นดิ
ไม่ไม่ไม่นี่ไงเขานั่งกินตรงนี้ไงก็พี่ต้องเนี่ย
อ๋อมุม
มุมก็ได้เป็นไรมา
จะได้สบาย
เออเหมือนกันมา
อ่ะ แล้วตอนนี้โต๊ะละ
อ๋อ
แล้วฝั่งนู้น
โชคกินถนัดแล้วนะ
โอ้ยสบาย โซ่สบายดีไงเนส โอเค
โอ้ย
<laughs>
โซ
ได้พบเธอแล้วเข้าใจ
เฮ้ย
ไหม
หนาว
จากวันนี้เขา
หลังจากนั้นแม่ก็เลยให้ทำ